ติดตามในช่วงนี้กับข่าวภาคเหนือนะคะ ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วง 16 นาฬิกาทักทายคุณผู้ชมทางดิจิตอลทีวีหมายเลข
ครับผม
11 และ Facebook Fanpage Live NBT North ค่ะ
มาในช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์การปะทะกันของเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ2รายผู้เสียชีวิตก็คือผู้ค้า1รายครับ โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านห้วยหมากเลี่ยมหมู่ที่ 9 ม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวปะล่องชุดสืบสวนจากสถานีตำรวจภูธรฝางก็ได้สะกดรอยกลุ่มผู้เสพและผู้ค้ายาเสพติดที่มีความเคลื่อนไหวในพื้นที่จนทราบพิกัดแน่ชัดและได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะครับแต่ว่ากลุ่มคนร้ายที่มีประมาณ4คนได้ขัดขืนและใช้อาวุธปืนยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่เป็นเหตุให้ตำรวจสถานีตำรวจภูธรฝางบาดเจ็บ2นายผู้ค้ายาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ1รายส่วนที่เหลืออาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปนะครับเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มส่วนตำรวจ2นายที่ได้รับบาดเจ็บขณะนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
ก็เป็นการทำงานของทางเจ้าหน้าที่